ไอ้ครูนกไอ้ห้วงกระไดดำนำแล้วเหรอ
3-3ครับ
3-3แล้ว เสมอกันดูเดือดเลยครับ คู่ต่อไปนี่บิ๊กแมตช์นะครับ หัวกีฬาแห่งชาตินะครับ
ได้รับเวลาหน่อยรับเวลาหน่อย
แล้วคู่แข่งของกีฬาแห่งชาติคืออบต.วิเชียร
เอาตอวิเชียรไม่เล่นในกีฬาแห่งชาติไม่เล่นในอบต.วิเชียร
แล้วทีมคู่แข่งของเขาชื่อทีม
ตลาดได้บอลแต่งที่หาย
ตลาดมาจาก
ประตูไม่เป็น
ไอ้ทีมนี่อีกทีม คู่แข่งของเขาคือใคร
กีฬาแห่งชาติไงก็เขาเดินเสีย
เรียกมัน
ยกขา
คู่นี้ยัง3-3อยู่เลย
ยิงไกลเข้าอยู่นะนี่ก็ตัว
เป้า โอ้โห นกได้บอลที่สองยิงเข้ามา
เด็ด
แต่ไหม
ลุยไป
เสมอกัน เป็นเวลาหลังครับสีม่วงครูนกสีดำห้วงกระได
เอาแล้ว
3 เท่าครับ โอ้โห ติดบล็อกเม็ดนึง
กัน
โอ้ยเจ๋ง นัดนั้น ให้ ทางฝั่งทีม
อย่าเพิ่ม แก้มวยใส่มาแล้วขอแก้ตัว1,000สักหลังนึง
เจ๊บุ้ย
ได้ออกบอล
เจ๊บุ้ย แมน
ได้รอบนี้หลังนะ
เปิ้มบอกว่าเขาจบแล้วขอหลังนึงหลังเนี่ยเดิมพันนะเปล่าแก้ตัว
เพิ่ม
รอบดึกรอบดึกรอบดึก
จัดไป
ทีมครูนก สีม่วง
ไปน้องไป
มาเลยโอ้โห ไปมาแล้วครับลูกนี้กฤษดาวงศ์สวัสดิ์ เสมอกันที่3-3สีดำห้วงกระได
เอาหน่อยเอาหน่อย
ลงมาแล้วครับห้วงกระได ยิงเข้าหน้าต่าง เริ่มแข่งกันต่อครับ
เจอ
โอ้โห
เจอกันแล้วเนาะ
ลูกนี้แหละ
โอ้โห ได้ลุ้นเลยครับลูกนี้
เขาไม่มาเลย เขาบอกเขาบ่ายโมงนี่กี่โมงแล้ว
บ่ายกว่าแล้วมั้ง
2
ไป
ไปแล้วครับหมายตรงนี้ ผู้ตัดสินคณะ ทีมกองให้ทางฝั่งทีม
ใบเหลืองใบเหลืองใบเหลืองติ๊กไว้ด้วยติ๊กไว้ด้วย ติ๊กดิติ๊กไว้
ตัดสินยังไม่ได้ให้สัญญาณ
แม่ใบละ50สมัยได้นะติ๊กไว้ติ๊กไว้
เบิร์ดหลังสุดท้าย
ทีมไหนไม่ได้มาเดี๋ยวเขามา
ทีมไหนเอาปากกาไปเสร็จแล้วก็จด
เขาเขียนอยู่เขาเขียนไปเฉยอยู่
ส่งใบรายชื่อเสร็จแล้วก็ขอด้วยนะครับ
ว่างเอาหน่อยน้องเอาหน่อย
ปากกา หกด้าม
เดี๋ยวเขามาให้ เขียนไปเฉยอยู่
หลายทีมหกตั้งแต่เช้ามา 4-5 ด้าม
โว้ยมันไม่เข้าหัว
ไปแล้วครับห่วงกระไดออกทางซ้าย
ยังหัวชาติเนี่ย
ออกทางขวาที
มีถ้าผมชาติได้ไหม
โยก
บักดอนอ่ะ
ยิงไกลก่อนไม่ได้ครับโดนโต้มา
มันไม่ค่อยเข้าเนี่ยเสมออยู่ กูนานเข้า
ยัง3 เท่า 3 เท่า
เท่าไหร่นะตอนนี้ตะกอร์
3 เท่า
อัดไว้
ออกมาที่ให้กับสุรเดชขุนจำนงฝ่ายเป็นกันตรงนี้วงกระไดตัดบอลได้ ออกซ้ายไป
รถเวลา
เอาละผู้ตัดสินคณะทีมกอง
โทษเอาไหม
ว่าไง
ปกติ
เอาไหมลูกโทษอะ
หมดเวลา
ว่าไงว่าไง
เอาไหมลูกโทษอะเหมือม่วงนี่เอาลูกโทษเอา
การแข่งขัน ครึ่งหลังต้องหาผู้ชนะ
เหมือม่วงเหมือม่วง
ม่วงเป็นเอา
ลูกโทษอะ
โดยการยิงจุดโทษนะ
เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรนี่ เอาเป็นอะไรนี่
รัดกันเดชนะครับ
รอบเนี้ย ราคาเสมอเลยกินเป็นอะไร
ลูกชิ้นไส้กรอกลูกชิ้นรสดอกอะ
ดูมันสนุกครับทุกคู่เลยครับ
20 บาท
การตวิสปอร์ตครับ รับประกันความมันทุกครั้งที่จัด
แซงไปไหนวะแซง
ในวันที่2จะเป็นมีฟุตบอล 7 คน
ไม่เอาไอ้นี่ไหม นักใจในคนนี้ดี
ไปสนาม บอล7คนนะครับสนามเดียวหรือสองสนาม ทีมอะไรเปลี่ยนชื่อทีมเปลี่ยนชื่อทีม
นี่กลุ่ม
ชื่อทีม
เทพโยโย่ เทพตอนนั่นแหละพามา
ต่อไม่เกี่ยว
แล้วสู้ไปแซงไม่ได้เนาะ
ไก่เมืองเลยครับ
เข้าใจไหม
ลุกยิงยิง
กำลังเสียบแดนกันอยู่ครับ
อุตส่าห์ลาราชการ
เสื้อสีอะไร
เฮงนั่นแหละ
เสื้อสีอะไรเสื้อสี
ดำมันเล่นบอลไม่ค่อย
เล่น กินก้าว เล่นกินเบียร์กัน
นักมันเล่นไม่ได้บอลมันเล่นบอลไม่เป็นนะ เล่นไม่เป็นบอลไม่
บ้างูดินนะ
ทางฝั่งทีม
แต่ละคนเรื่องหมายรู้รับทุกคน
เข้าไม่เข้า
ไม่เข้าครับ
เกินกูไม่เล่นนะสามล้อเข้า
ไม่เข้า
ครูนก
สามล้อเข้า
ครับ
สามล้อ
อาฮ่า
ไม่เอาอ่ะจบจบจบ
ไอ้ที่เขาเนี่ย
คนที่หนึ่ง
ไอ้บีเล่นเลยบี
แพ้เลย เล่นดีแพ้เลย
ต่อไปของครูนกบ้าง
อ๋อมึงนี่เตียว อ๋อ
แบบลอยเลยยิงอ่ะ
ไม่เข้า เรียบร้อยห้วงกระไดครับ
กูสายเดียวเลย จัดมา
เอาชนะไปได้
วัดแรก
โดยการยิงจุดโทษ
ต้องแก้มือ
คู่ต่อไปครับบิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งนะครับ
กูต่อไป5-2 ไม่ที่บาท
ส้มมันสอง
5-2 5-2
แม่เบิร์ด เบิร์ด
5-2 5 5
เบิร์ด เบิร์ด ลองไหมต่อห้าไปแล้วอะ
คู่สุดมันอีกคู่นึง
ส้มต่อห้าไปแล้วอะ กูอะไรนั่นน่ะ
โอ้โหแรงวันนั้นนะ
เอาละครับ มาถึงคู่บิ๊กแมตช์อีกคู่นึงครับ
หวานหน่อย